สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้นะครับเราจะมาทำการ Unbox บอร์ดเกมที่มีชื่อว่า Nemesis Retaliation เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ unbox เกมที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือเกม Nemesis ในภาคที่สามนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับของ Nemesis ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวภาคสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นเหมือนกับ trilogy ของของบอร์ดเกมหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าได้รับเสียงตอบรับพอสมควรเลยเนื่องจากเขาประกาศมาเนาะว่าเป็นภาคสุดท้ายสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดูรีวิวมาก่อนหน้านี้สำหรับ Nemesis Lockdown ที่ผมเคยทำรีวิวไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตัว Nemesis ภาคเนี่ยก็จะมีระบบที่อ้างอิงคล้ายๆกันนะอาจจะมีรูปแบบการเล่นหรือกิมมิคที่อาจจะเปลี่ยนไปบ้างไงก็เดี๋ยวค่อยมารอดูอีกทีนึงนะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเกมนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการ unbox คลิปนี้ให้ผมด้วยละกันถ้าเกิดมันมีจำนวนไลค์ที่มากพอแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> ถ้าเกิดมันมีคนกดไลค์เยอะก็แสดงว่ามีคนรออยากดูนั่นเองผมก็อาจจะมาทำการรีวิวการเล่นเกม Nemesis ของ Retaliation ให้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้รีวิวทั้งหมดนะก็รีวิวคร่าวๆแล้วกันว่าในส่วนของตัวภาคหลักเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมกดมาใน Nemesis ภาคนี้มีอะไรบ้างนะครับต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยจะกดไปในเพจของตัว Collector นะแล้วก็จะมี add-on บางอย่างเพิ่มเข้ามาด้วยก็เดี๋ยวลองมาดูกันแล้วกัน ว่าในแต่ละกล่องเนี่ยมันให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวกล่องหลักกันก่อนเลยแต่ว่าก่อนที่เราจะไปกล่องหลักเนี่ยผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับเพราะว่าวางถ่ายรูปไปไว้แล้วยังไม่ได้เก็บนะฮะเพิ่งโพสต์อวดลงไปในเพจตัวเองใครที่เห็นแล้วก็น่าจะรู้นะครับว่าผมมีชุดอะไรมาบ้างนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อนนะตัว Playmat เลยนะครับที่ได้มาจริงต้องบอกว่าในพวกบอร์ดเกมทั่วไปเนี่ยผมไม่ค่อยได้กดตัว Playmat มาสักเท่าไหร่นะผมผมรู้สึกว่าตัวบอร์ดเกมที่เขาให้มาที่เป็น main board เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวของภาคเนี่ย Nemesis Retaliation เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะไม่มีบอร์ดนะมันจะเป็นการขยาย area ไปเรื่อยถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Eclipse ก็จะทรงประมาณนั้นเลยให้เราแบบจินตนาการเอาซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยชอบนะอยากให้มันแบบมีแบบพื้นหลังให้มันพอได้เห็นบ้างนะเพราะฉะนั้นภาคนี้ผมก็เลยจะกดในส่วนของตัวที่เป็น Playmat มาด้วยข้อเสียถัดมาครับของการกด Playmat ก็คือที่เก็บนะครับเพราะว่า ก็ต้องไปหาที่เก็บเพิ่มไม่งั้นเนี่ยมันจะรกมากนะครับสำหรับ Playmat นี่ Playmat ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสี เขียวๆเลยเดี๋ยวกางให้ดูครับก็ถือว่า พื้น ใหญ่มากนะอันนี้มันมีสองฝั่งนะครับก็คือฝั่งด้านที่เป็นสีเขียวเนี่ยจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เราเห็นตอน setup เลยนี่มันจะเป็นไม่รู้จะเห็นกันครบหรือเปล่านะพยายามเอามาให้เห็นนะครับเพราะว่ามันใหญ่มากเลยก็จะมีพื้นที่ในการวางตรงนี้จริงมันอยู่ด้านบนนะเดี๋ยวผมขอหมุนหน่อยโอ้วุ่นวายจริงเลยนี่เวลา setup มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะเขาก็จะบอกว่าจุด setup ต่างๆเนี่ยวางกันอยู่ตรงไหนบ้างครับจะวางแบบนี้แล้วเราก็จะขยาย map ออกไปตรงนี้เรื่อยๆมันจะมีเป็นเหมือนกับ modular board ด้วยนะครับสำหรับ Nemesis ภาคนี้อันนี้ก็คือตัว playmat และกันส่วนถ้าเป็นด้านสีแดงด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่า โอจะมีบอกเลยนะครับว่า map มันจะไปได้ประมาณไหนเชื่อมต่อติดกับอะไรบ้างนะครับมี ประมาณนี้นะครับมีสองสีให้เลือกใครที่ ไม่อยากเห็น guideline ของ map เยอะเนี่ยก็เล่นด้านนี้ก็ได้ครับ ใครอยากเห็น guideline ในการวางพื้นที่ของ map ที่มันแบบเต็มกระดานเนี่ยหน้าตาจะเป็นไงก็เล่นอีกด้านหนึ่งได้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวกล่องหลักกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้กล่องหลักเนี่ยก็ดูจากการแพ็คเข้ามาเนี่ยก็คือมันเยอะมากนะครับเขาปิดฝาได้ไม่ลงเนี่ยแสดงว่าตัว ที่เป็น punch board เนี่ยก็อาจจะน่าจะหนาพอสมควรเลย แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ที่กดๆมาเนี่ยมันเก็บเข้ากล่องเดียวกันได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็คือต้องไปลำบากตอนเก็บอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกล่องหลักกันก่อนเลย แล้วเราบอกอย่างนึงก็คือ อันนี้เป็น Nemesis ภาคเดียวด้วยนะครับ ที่ผมทำการเก็บไว้ใน shelf นะครับ ภาคก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นล็อกดาวน์หรือ Nemesis ภาคแรกเนี่ยผมไม่ได้มีเลยเนาะคืออันเนี้ยหลังจากที่เขาบอกว่าประกาศเป็น ภาคสุดท้าย <laughs> ก็เลยเอามาเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ในส่วนของตัว Nemesis Retaliation อุ๊บอืมอย่างแรกครับ แน่นอนอย่างที่เคยจริงๆไม่ได้แกะบอร์ดเกมนานมากนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ ก็จะเป็น rulebook นั่นเองนะครับ ก็จริงๆก็ดูกฎการเล่นมาคร่าวๆแล้วนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ปกติแล้ว rulebook ของ Nemesis เนี่ยจะไม่ได้ใช้ตัวหนังสือเล็กขนาดนี้นะ ถ้าเกิดใครเคยเห็น rulebook สองภาคก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวหนังสือจะใหญ่มีภาพเรื่องของอะไรอะ sample ของการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แต่อันนี้รู rulebook หนากว่าเดิมเยอะด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Room Help Sheet นะครับ ก็จะบอกว่าในห้องแต่ละห้องของ Nemesis เนี่ยเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะบางห้องก็ไปเพื่อเช็ครักษาเวลาเราโดนติดเชื้ออะไรเนี่ย บางห้องก็มีของให้เรา search บางห้องนี่เป็นห้องที่เก็บตัวไข่เอเลี่ยนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นเหมือนกับตัว Room Help Sheet โอ้ก็จริงๆก็ทำแยกมานะ อันนี้มี Room Help Sheet กับตัวเหมือนกับเป็น game term นะครับ บอกว่าในช่วงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเกมเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ จะมี Queen is dead อะไรนะครับรังของเอเลี่ยนถูกทำลายนะครับมีเยอะแยะมากมายนะครับ game term ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันในเกม อันถัดมานะครับก็จะเป็นตัว punch board ต่างๆ ที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับมีนี้ก่อน ก็จะมีคือจริงๆในเกมเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ ภาคหนึ่งภาคสองมันจะมีระบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็จะเป็นระบบที่ Queen Alive หมายความว่าตัว Queen ก็คือตัวมันจะเป็นบอสเอเลี่ยนตัวใหญ่สุดในเกมนั่นแหละ ก็เขาจะบอกว่าหาก Queen ยัง alive อยู่เนี่ย มันจะมีการ resolve ในแต่ละที่เนี่ยยังไงบ้างนะครับ หากเกิดเหตุการณ์นะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ หลังจากที่ถ้าเกิดเราสามารถสังหาร Queen ตายได้แล้วเนี่ย การ resolve ของแต่ละที่เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วย ก็อันนี้จะเป็นตัว remaining นะครับ ในส่วนการ resolve สามแบบของตัว Queen หากเขามีชีวิตหรือว่าตายนั่นเอง อันนี้ตัว punch board ผมอาจจะยังไม่ได้แกะละกัน เดี๋ยวค่อยหาเวลาแกะทีหนึ่งเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะรกประมาณหนึ่งเลยนะครับ อย่างถัดมาแน่นอนครับเกมนี้เป็นเกม miniature ครับ ก็จะมี miniature เอเลี่ยนเยอะแยะมากมายเป็นเหล่า Intruder นะครับ นี่คือหน้าตาของเจ้าตัว Queen นั่นเอง ต้องบอกว่า Queen ภาคเนี้ยทำมาไม่ต้องแบบเวอร์วังอลังการเหมือน ภาคก่อนหน้านี้ครับ Queen แต่ละตัวตัวเขาเรียกอะไรนะ miniature เอเลี่ยนแต่ละตัวนี้บอกเลยว่าโหใหญ่เวอร์วังอลังการมากครับ แต่อันนี้ก็คือไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ก็มองดูรู้ว่าเขาคือบอสแค่มันรู้สึกใหญ่กว่าตัวละครของผู้เล่นเนี่ยมันเราก็ดูรู้แล้วเขาว่าเขาคือบอสต่อมาก็จะเป็นเหล่า ตัว Adult หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจครับก็จะเป็นตัวร่างรองลงมาของเอเลี่ยนนะครับก็คือ Queen เนี่ยเก่งสุดเนาะแล้วก็ล่างลงมาจะเป็นตัวนี้นะแล้วก็จะมี Adult Larva อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเรียกตัวอะไรนะถ้าเรียกผิดเรียกถูกไงขออภัยด้วยนะครับนี่ก็จะมีตัวนี่ลาวลาวลาวานี่ก็จะเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ตัวที่รองลงมาตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวหน้าตาแบบนี้ของผมเนี่ยสั่งมาไม่ใช่ตัวของ Sundrop เนาะเพราะฉะนั้นก็ตั้งใจจะไปทำสีอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็เลยไม่จำเป็นอยากจะทำ Sundrop เท่าไหร่เพราะถ้าทำสีเนี่ยเราไปเอา Sundrop มาก็ถือว่าไร้ค่านั่นเองอ่าอันนี้ก็ ประมาณนั้นต่อมาก็จะมีนี่มีระบบของ robot เอ๊ะอันนี้ robot นี้มันขาขาดหรือเปล่าหรือว่ามันต้องต่ออ๋อนี่มันเป็นคือเกมเนี้ยมันจะมีเจ้าไอ้รถ robot เนี่ยเราสามารถใช้งานมันด้วยได้นะให้มันแบบคอยซ่อมพวกอาวุธที่เราพังอะไรเงี้ยครับแล้วมันเดินได้ด้วยนี่มันประกอบกันมาแบบนี้กลายเป็น robot คือใน insert เนี่ยเขาแยกกันมานะ <laughs> สามารถประกอบได้โอเคแล้วก็จะมีตัวละครมาให้เราเลือกเล่นทั้งหมดหกตัวนะสำหรับ core box ด้านในมีอะไรไหมด้านในก็จะมีอ่าเป็นเหมือนกับ player board คือต้องบอกเลยว่าภาคก่อนๆนั้นเนี่ยผมลืมเลยนะว่ามันมีบอร์ดอะไรหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างจำได้แต่แค่ main board และหน้าตาหลักๆของแต่ละภาคเป็นยังไงอ่าอันนี้ก็จะเป็นบอร์ดของผู้เล่นนะก็จะมีการวางในส่วนของตัว Tactical Belt ก็คือเหมือนกับเข็มขัดเราแบบใส่ของอะไรได้บ้างมีมือซ้ายมือขวาเนี่ยน่าจะเหมือนกันแล้วก็ใน Basic Action ตัวเพจนี้ก็จะมีบอกไว้ด้วยว่ามีอะไรทำบ้างเนาะอันไหนช่องไหนที่จะต้องทำการทิ้งการ์ดช่องไหนทิ้งสองการ์ดเนี่ยเขาก็จะมีเขียนบอกไว้เลยแล้วก็จะมีเลือดของเราแล้วจริงๆจะต้องใส่ตรงนี้นะด้านขวามือนี้จะเป็นเหมือนกับระบบออกซิเจนที่อยู่ในภาคนี้ด้วยก็จะมี dial ไว้ใส่แต่นี้ผมยังไม่ได้ประกอบนะเพราะว่าเพิ่งแกะมา นี่ก็จะเป็นหน้าตา insert ภายในกล่องของเขานะครับต่อมาด้านในอีกจะเป็นอะไรก็จะเป็นโทเค็น อันนี้ถ้าเกิดเราไม่มี miniature หรือเปล่าก็จะมี standee ให้อ๋อมันมีประตูใช่เกมนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อไอ้พวกอุปกรณ์แต่งฉากอะไรมากมายเนี่ยก็จะเป็น standee ประตูมาวางปิดไว้นะครับประตูไหนโดนปิดโดนบล็อกต่อมาก็จะเป็นลูกเต๋าที่ใช้ในการเช็ค noise เช็คการโจมตีต่างๆนะครับแล้วก็ไอ้ลูกเต๋าสีม่วงอันนี้ผมจำไม่ได้แล้วมันเช็คอะไรนะครับแล้วก็มีอ่านี่ marker ที่เป็น malfunction นะครับที่เป็นเหมือนกับไว้ mark ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยได้รับ damage อะไรเงี้ยถ้ามีสองอันปุ๊บอุปกรณ์ของเราก็จะพังออกเกมไปเลยแล้วก็มีห้องที่ถูกไฟไหม้ มีตัว cube ที่ไว้ mark tag ต่างๆรวมถึง mark damage ของตัวเอเลี่ยนที่ถูกโจมตีด้วยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัว round marker นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวสแกนนะไว้เวลาที่เราเข้าไปห้องที่เราโดนคือเวลาเกมเนี่ยถ้าเกิดเราไปยืนแลกแลกหมัดกับเจ้าตัวเอเลี่ยนอะยืน <laughs> คืออาวุธหมดแล้วเอามือไปหวดมันเนี่ยเราจะได้รับการ์ด infect มานะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเราจะติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ยต้องเอาการ์ดนี้มาเสียบที่ตรงนี้นะถ้าเกิดใครเคยเล่น Nemesis มาเนี่ยก็จะ get อุปกรณ์ตรงนี้ค่อนข้าง ง่ายเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภาคหลักก็จะมี insert ในการเก็บ ต่างๆนะครับ มีถุงโทเค็นในการจั่วในส่วนของเวลาที่มันเกิด noise ที่มันเสียงมันครบเนี่ยปุ๊บเอเลี่ยนก็จะออกมานะครับ เราต้องสุ่มออกมาว่าเอเลี่ยนตัวไหนมันหลุดออกมาบ้าง แล้วก็จะมีการ์ดต่างๆนะครับ ก็เป็นการ์ดอาวุธการ์ด action เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใส่ได้พอไหมสำหรับไอสิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นมา อันถัดมาครับก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไร card holder เป็นตัวบอกประกอบฉากจริงๆมันมีวางอย่างนี้นะไอตัว player board ของเราเนี่ยมันจะเอาไอตัวนี้มาวางแปะไว้แบบนี้ ซึ่งเขาจะหันด้านที่เป็นตัวเลขบอกไปให้กับผู้เล่นคนอื่นรู้ว่าเราเป็นผู้เล่นหมายเลขอะไรเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี objective ที่บอกว่าเราต้องไปทำร้ายผู้เล่นหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองอะไร คือเกมเนี่ยมันเป็นเกม semi co-op นะ มันจริงๆเริ่มต้นมามันก็เหมือน co-op แหละ แต่พอเราเล่นไปจนถึงจุดหนึ่งของเกมเนี่ย เกมจะให้เราเลือกทำหนึ่งภารกิจเนาะ บางครั้งเราก็อาจจะเลือกทำภารกิจที่มันง่ายๆก็ได้ไอ้เพื่อนคนนี้มันบาดเจ็บอยู่ก็ทำให้แม่งตายซะแล้วจะได้ชนะเกม แต่ว่าเราก็ต้องอยู่รอดจนจบเกมด้วยนะครับไม่ใช่ไปไปฆ่าเพื่อนตายแล้วเองก็ตายด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าเราจะเลือกไงอ่ะก็ประมาณนี้ในส่วนของตัวกล่องหลักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกล่องเสริมต่างๆ ว่ามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากเสริมที่มันกล่องใหญ่ๆหน่อยละกัน กล่องนี้อ่ามีอยู่สองกล่องนะครับ ก็เป็นกล่อง Terrain Pack กับ Stretch Goal อ่ะจริงๆต้องแกะ Stretch Goal ก่อนนะ อันนี้คือเป็นได้ทุกเพิร์ดนะครับ ใครที่สั่งตัว Nemesis Retaliation ใน Kickstarter เออ GameFound ดิของ เอ อาร์ นะครับ รอบนี้ไปก็จะได้ในตัว Stretch Goal ทั้งหมดไปนะครับ Stretch Goal ให้อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็ให้ตัวละครตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Bio Enchantment Expert อ่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำเก่งยังไง มีการ์ดใหม่ๆด้วยมั้ง มี Objective Character Expansion นะครับ มี Insider Expansion ด้วยนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าเดี๋ยวอาจจะไปลองภาคหลักก่อน ตัวภาคเสริมอะไรนี่น่าจะไม่ได้ลองนะครับ โอ้มีแบบ Expansion อะไรไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มี โหมดที่เวลา Queen ยังไม่ตายเพิ่มด้วย แล้วก็มีน่าจะเป็นตัวละครใหม่แหละ ก็มีการ action ใหม่ โอ้ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ของตัวภาคเสริม แต่จริงๆผมคิดว่าไม่น่าจะใส่กล่องตัวภาคหลักได้แหละ เพราะว่าในส่วนของตัวภาคเสริมเองเนี่ยเขาก็ทำ insert มาเฉพาะของเขาเลย โอ้ มีเอเลี่ยนอะไรตัวใหม่ด้วยนะครับ เยอะแยะนะครับ ตอนนี้โอเค ช่างมันนะครับ คิดว่ายังจะไม่ได้เล่นเร็วๆนี้ตัวกล่อง Stretch Goal อาจจะต้องเล่นในส่วนของตัวภาคหลักให้คล่องก่อนเนาะแล้วอาจจะมาใส่ตัว Stretch Goal อีกทีหนึ่งอันนี้ก็โอเคแหละเขาให้มาแถมมาในตัวโปรเจกต์นี้ก็ถือว่าได้ไป แต่จริงเขาก็บวกมาในราคาเกมแล้วแหละ โอเค จบไปนะครับสำหรับตัว Stretch Goal ไวๆเลย ต่อมาก็เป็น Terrain Pack อันนี้น่าจะมาในชุดของ Collector นะ ผมไม่น่าจะกดแย่งหรอก เพราะจริงๆผมก็ไม่ได้แบบอินอะไรกับของสวยขนาดนั้น แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงกด Collector Pack มา โอเค เรามาดู Terrain ว่าเขาทำ miniature อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยน่าจะต้องมีประตูแน่นอน น่าจะเป็นเหมือนอุปกรณ์ของห้องต่างๆด้วย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้เอาไปเล่นในรอบแรกที่เอาไปกางนะ ก็จะมีพวกประตูเนี่ยแหละ มีพวกพวกไข่ ไม่มีอะไรบ้าง อันนี้ไม่มีบอกเลยเนาะ เออเขาเขาไม่บอกเลยว่ามันแทนอะไรบ้างอ๋อไม่บอกเลยนะครับ ก็คือเราก็ไปจินตนาการเอาเองนะว่ามันคืออะไรประตูเนี่ยรู้อยู่แล้วเออนี่ นี่มีแบบประตูที่ยังเปิดอยู่แน่ นี่เป็นแบบนี้ ประตูโดนปิดนี่เป็นแบบนี้โอ้โหนะครับ มีอะไรเนี่ย ป้อมปืนด้วย โอ้ อ่าบอกตรงๆนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะต้องไปแทนอะไรในมี เวลาเราเสียชีวิตในเกมตัวละครเสียชีวิตเนี่ยมันจะมีแบบ เอ่อต้องต้องวางโทเค็นนอนตายอ่ะ <laughs> คือบางครั้งเพื่อนสามารถไปเก็บศพเราได้นี่ก็จะมีโทเค็น <laughs> โทเค็นที่แบบเป็น villager นอนตายอยู่ตลกดีนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันอ่านี่น่าจะได้ยกไปใช้อยู่ แต่น่าจะใช้แต่ตรงประตูหรือมั้งแล้วก็มีที่เป็นไข่ด้วยมั้งเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับอ่า น่าจะเป็นไข่เอเลี่ยนอ่าประมาณนี้มองไกลๆนึกว่าปูนะนึกว่ามีกล้าม น่าจะมาในชุด collector แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคกล่องถัดมาเอาใกล้ๆมือเลย อันนี้จะเป็น The Classic Crew นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับตัวละครที่อยู่ในภาคก่อนหน้านี้นะครับ ก็มันสามารถเอามาเล่นกับภาคนี้ได้ ผมก็เลยแบบ อันนี้น่าจะกดเพิ่มเข้ามา ผมก็รู้สึกว่า เออเราไม่มีภาคแรกภาคสองนี่ แต่ว่าเราอยากเอาตัวละครพวกนั้นมาเล่นเนี่ยต้องทำยังไงดีนะ ก็เลยได้เป็นกล่องนี้มาด้วยนั่นเองนะฮะ ก็น่าจะเป็นแบบ miniature ตัวละคร แต่เอ๊ะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะมีการ์ดให้เปล่าก็งงเหมือนกันนะ Set of Crew Member อ่า ก็จะเป็นตัวละครของภาคที่แล้ว เอ้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าแล้วเขาใช้การ์ดอะไรเล่นอ่ะ เขาต้องใช้การ์ดของภาคนี้เหรอ หรือเราต้องมีกล่องภาคก่อนอยู่ด้วยเราถึงจะเอาตัวละครพวกนี้มาเล่นได้ เอ้ยอันนี้งงนะก็งงแล้วซื้อมาทำไมนะมันไม่มีการ์ดอ่ะแล้วอะไรแล้วยังไงคันนี้ <laughs> หรือว่าต้องไปซื้อกล่องภาคภาคก่อนมาอีก เอ๊ะ หรือว่าเราจะต้องเอาไปขาย เอ๊ะยังไงใครใครมีความรู้นี้บอกผมหน่อย <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดด้วยนะว่ามันให้อะไรมาบ้าง รู้แค่ว่า เอ้ยมันเอาตัวละครของภาคเก่ามาเล่นได้ก็เลย เอ้ยกดมางงเลยคันนี้ โอเค อันนี้ก็ถือว่าไม่รู้เหมือนกันว่ากดมาทำไม ไปที่กล่องถัดมาเลย ก็จะเป็น acrylic token อันนี้กดมาเพราะว่า เฮ้ย คิดในใจเลยว่าตัวเองแม่งน่าจะเล่นบ่อยมากประมาณหนึ่ง <laughs> ก็เลยแบบกลัวโทเค็นมันช้ำนะครับ กลัวแบบ โทเค็นมันถลอกอะไรอย่างนี้ครับแบบโหเล่นบ่อยมากไปกลางทุกอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยเพื่อนพร้อมเล่นก็เลยกดมา จะได้ไม่ถลอกนะครับ นี่ก็จะเป็น acrylic token นะครับ ต่างๆ พวกเขาเรียกอะไรนะ พวกเอเลี่ยนเวลาเราจั่วจากถุงอะไรเงี้ยแบบเล่นไปแล้วแบบจริงจังมากเหงื่อออกมืออะไรเงี้ยจั่วโทเค็นแล้วโทเค็นจะเปื่อย ก็เลยเฮ้ยเราจะทำยังไงดีนะให้เกมเราอยู่กับเรานานๆ ก็เลยอ่ะเอาเอางี้ละกันเอาเป็นชุดอะคริลิกมาเลยนี่แหละ นี่ก็จะเป็น เหรียญอะคริลิกแบบนี้นะครับ นี่เป็นเหรียญเอเลี่ยนแบบนี้เลยนะครับ ทนทานแน่นอนครับเหงื่อชุ่มก็จั่วได้นะครับ ตลกตลกแบบ logic ตัวเองนะ เวลาที่แบบอยากจะซื้ออะไรก็อ้างเหตุผลที่มันไร้สาระขึ้นมานะ จริงมันแค่รู้สึกว่าเฮ้ย ของมันต้องมีเปล่าวะ <laughs> อันนี้ก็จะมีโทเค็นพวกเอเลี่ยนนะครับที่เวลาจั่วในถุงนี้ก็จะเป็นกลมๆแบบนี้รวมถึงโทเค็นที่เป็น ของ บน belt บนตัวละครของเราไอ้พวกเลือดถังเลือด อาวุธอะไรพวกเนี้ยนะครับ นี่อสูรอะไรเนี่ยก็เป็นโทเค็นอะคริลิกหมดเลยรวมถึงอันนี้เป็น secure นะอันนี้เป็น secure token สีฟ้าแบบนี้ก็เป็นโทเค็นนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวไอ้พวก punch board เนี่ยผมก็จะทิ้งทั้งหมดนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่เก็บด้วยบอกเลย เก็บไปก็รกเปล่าๆผมเป็นโรคที่ถ้าเกิดมีอุปกรณ์ที่ดีกว่าก็จะไม่เก็บ บางคนก็บอกว่าพี่เก็บเป็น spare ไว้ก็ได้นะพี่เผื่อของมันหายมันแล้วของมันหายแล้วมันจะมาแทนกันได้ยังไงครับอีกอันหนึ่งเป็นอะคริลิกอีกอันหนึ่งเป็นโทเค็นกระดาษ ถ้ามันหายจริงซื้อใหม่ <laughs> หยอกหยอกหยอกเราไม่หายอยู่แล้วเราจะไปเล่นให้มันหายขนาดนั้น เอาไปกลางก็บุญแล้วเนี่ยอ่ะโอเค อันนี้ก็คือเป็นอะคริลิกโทเค็นของ core box นะครับของกล่องหลัก ซึ่งถ้าเกิดใครกลัวแบบเล่นแล้วของตัวเองพังก็ซื้อมาก็ได้นะครับ โอเคอย่างถัดมาเลยเป็น Support Squad Expansion อืมอันนี้ก็ ความเข้าใจก็คือ ตัวละครนั่นแหละ ที่เอามาเนี่ยก็คือน่าจะเป็นตัวละครนะ มันเขียนว่า Support Squad อ่ะก็คือน่าจะเป็นทีมเพิ่มขึ้นมา นี่ ก็จะมี character draft ขึ้นมาให้ เนี่ยครับ นี่ก็จะมีตัวละครมาอีก สอง ตัวก็คือ ยู เอ วี Operation แล้วก็ Operator นี่แล้วก็ Sharpshooter นี่แล้วก็จะบอกมาวิธีการใส่ตัว ละครพวกนี้นะครับ เนี่ย คือตัวละครอ่ะ ปกติแล้วมันต้องมีการ์ดของมันนะครับ แต่ว่าไอไอกล่อง Classic Crew เนี่ยมันมีแต่ miniature เนี่ยคือยังไงคือผมยังคิดว่ามันต้องไปเอาการ์ดกับพวกของอุปกรณ์จากกล่องหลักมาเล่นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เสียค่าโง่ซื้อมาเนี่ยมันจะมีการ์ดของแต่ละตัวละครให้แบบนี้นะครับ อืม แล้วก็จะมีนี่อ่าเป็นแต่ละตัวละครที่เราเลือกก็จะมีของติดตัวเริ่มต้นของแต่ละตัวละครด้วยนะครับ โอเคก็ ไว้ก่อนนะครับ กล่องนี้ไม่มีอะไรมากเป็นตัวเสริม แต่ว่าคือแบบเขาทำกล่องเสริมมาแบบกล่องแบบเนี้ย แต่ว่ามี insert มาเนี่ย อันนี้ก็ น่าจะเป็นการลด cost แหละ มันก็เก็บลำบากอยู่นะ เป็นกล่องแบบฝาเล็กๆแบบนี้เนี่ย อันถัดมาไปว่าไปไปมาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Nemesis Retaliation The New King and Queen โอ้โห อันนี้คือแบบเอา variant ของศัตรูมาเพิ่ม กะว่าจะเล่นประมาณรอบที่ ยี่สิบ แล้วก็เราจะใส่ ตัวนี้เข้าไปนะครับ ดูดูจะถึงไหมเนี่ย ประมาณว่า เฮ้ย ไอ้ queen ตัวแรกเนี่ยมันอ่อนแท้แบบ เฮ้ย ขอแบบมอนโหดๆหน่อยดิ อ่ะ เอามา อ่ะ แล้วยังไง คือโมเดลเดียวนะ ไม่เหมือนที่คิดไว้นี่หว่า โอ้ มันก็แค่แบบ เอ้ย คุณอยากเปลี่ยนโฉมของไอตัว queen คุณก็แค่เอาอันนี้ไปเปลี่ยนแทนกับไอตัวเดิมที่ในกล่องมันให้มา เดี๋ยวนะ อันนี้อยู่ใน collector box แน่ๆ ผมคงไม่ได้กดมาไร้สาระขนาดนี้หรอกนะ จริงๆอาจจะเผลอกดมาก็ได้เพราะว่าไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านดี detail ของมันว่า มันเอามาทำไม นั่นดิ อันนี้เอามาทำไม แค่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนโมเดลของไอตัว Queen แค่นั้นเอง โอ้โห อันนี้นี่งงแท้ล่ะ โอ้จะบ้าบอกดอะไรมาแต่ละอย่าง ต่อมาก็จะเหลือแต่กล่องเล็กๆแล้วนะครับ ต่อมาเป็นกล่องนี้ Acrylic Token Stretch Goal อ่า คือเขาก็พยายามขายเนาะ ประมาณว่าไอ้ Acrylic Token อ่ะ มีหลายชุด คือไม่รู้มันใช้อะไรตรงไหนบ้างน่ะ ก็เขียนคำว่า Acrylic Token แล้วก็เอามา อันนี้น่าจะเป็นพวก Acrylic Token เนี่ยจะเป็น add-on เพิ่มขึ้นมานะ จะไม่มีในชุด Collector มันเป็น Acrylic Token อะไรเนี่ย ไหนดูซิ คนนอนตายอ๋อนี่ใช้แทนอ้าวเราเรามี miniature เราไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ อันนี้งง อันนี้คือรูปอะไรเนี่ย ใช้แทนอะไร งงกันแล้วสาม body token สามสิบหก Neo Flesh Intruder Token เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้จะใช้กับ Neo Flash Neo อะไรทั้งเนี่ย Expansion นะครับ เป็น Intruder ใหม่ เป็นกลุ่มศัตรูตัวใหม่ อ๋อ อันนี้ยังยังยังได้ใช้อยู่ ก็ น่าจะอยู่ใน Expansion นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ไม่ได้ดูมานะว่า Expansion ของในกล่องไอ Terrain Pack เนี่ย ไอ Stretch Goal เนี่ยมันมี Expansion ไอตัวชื่ออะไรบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็น Acrylic Token สำหรับภาคเสริม ผมไม่ได้แกะแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับเหมือนกับกล่องตะกี้นี้นั่นแหละ แต่เป็นของภาคเสริมที่ชื่อว่า Sangrivo อะไรเนี่ย Sanglivoles อู้อ่านไม่ออกไซเลียนนะช่างมัน โอเค อันถัดมานะครับ ก็จะเป็น Nemesis Retaliation Space Cat เป็นแค่แมวมันทำไมเนี่ย สี่ High Quality Space Cat Miniature that bring even more immersion and Nemesis Universe เดี๋ยวนะ ว่าแต่นี่ผมจะกดไอ้เจ้าแมวตัวนี้มาทำไมกันนะ เขาบอกว่าให้ สี่ High Quality Space Cat Miniature that bring even more immersive immersion to the Nemesis Universe อย่าบอกนะว่ามันเป็น คือเราจากจะฆ่าเอเลี่ยนก็จะมาฆ่าเอเลี่ยนแมวแทนอย่างนี้เหรอ Really นี่ ไอ้แมวนี่มัน หลอกผมอย่างนั้นนี่ ฮะ ไหน มันมีอะไรมาด้วย Space Cat อะไรนี้ Oh my god อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ คือไอ้แมวผีนี่มันคืออะไรอะเอามาแทนแทนบอสอีกเหรอ Nemesis Edition Combo is need to pay this expansion อ้าว มันบอกว่ามันบอกว่าเป็น expansion แล้วเราจะใส่มันเข้าไปได้ยังไงปวดกระบาลจริงเลย แต่ละอย่าง แต่ละมือแต่ละ day เอาอะไรมาก็ไม่รู้ งงใจกับตัวเองเหลือเกิน น่าจะไม่มีอะไรแล้ว อันนี้จะเป็น art book เฉยๆนะ ที่ผมไม่แกะแล้วกัน ไม่แกะไปก็ไม่ได้ดูอะไร ไม่ได้อ่านอะไรเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการดีไซน์ตัว art นะครับ เอาแล้วนี่ของกล่องของอันไหนเนี่ย ลืมเก็บเนี่ยเอา งงหมดแล้ว แล้วก็จะมี Nemesis เป็นอีก น่าจะเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ Story สี่ มี errata ด้วยนะครับสำหรับตัว Story สี่ อันนี้คืออะไรเล่นเล่นแบบโหมดแคมเปญเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้น่าจะไม่ได้เล่นเหมือนกัน ก็เขาจะมีเป็นเหมือนการ์ตูนเนาะ แต่จริงๆข้างในมันเขียนนี่ด้วยนะ วิธีการ set up เนี่ยมันจะมีวิธีการ set up อยู่ แล้วก็ข้างใน ก็จะมีตัวการ์ด อะไรก็ไม่รู้ มีการ์ดเอลาล่าหรือเปล่า อันนี้น่าจะใช่ แล้วก็มีตัวกับ campaign sheet น่าจะเป็นโหมดแคมเปญแหละ แล้วก็มีพวก punch board เล็กๆน้อยๆนะครับ ในนี้ถือว่าน่าจะไม่ได้เล่นแล้วกันในโหมดแคมเปญหรืออาจจะได้เล่น จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นจดหมายขอบคุณนะครับ น่าจะเป็นขอบคุณแหละที่เราช่วยทำให้โปรเจกต์นี้มันสำเร็จนะครับ นี่ก็ Dear Backer Welcome Aboard Marine อ่าขอต้อนรับสู่ลูกเรือนะครับที่ support ตัวโปรเจกต์ตัวนี้ให้มันไปถึงดวงดาวไม่มีอะไร แล้วก็จะมีข้างล่างจะเป็นลายเซ็นของดีไซเนอร์นะครับ แล้วก็ ซี อี โอ ของ a v a k i l i u m ก็ทั้งหมดแล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Unbox Game Nemesis Retaliation นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะรอดูรีวิวสอนเล่นเกมนี้ก็รอดูแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าจะได้มารีวิวตอนไหนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะแล้วก็ในคลิปหน้าผมจะมารีวิวเกมอะไรก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย